สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล Coppa Italia ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกันดีกว่านะฮะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2021 ก็เป็นเกมเตะแบบนัดเดียวจบเลย ปรากฏว่าซาซูโลครับแพ้ให้กับสปอร์ไป 0-2 วันนี้ทีมเยือนสปอร์ได้ 2 ประตูชัยจากทางซิโมเน่ มิซิโลลี่กับลอเรนโซ ดิกแมน ส่วนอีกคู่หนึ่งอตาลันตาก็เอาชนะกายารี่ไป 3-1 ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากอเล็กซี่ มิลันชุก ลุยส์ มูเรียล แล้วก็บอสโก ซูทาโร่นะฮะ ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากริคาโด ซอตทิลครับ แต่ก็ไม่ทันครับ เป็นอตาลันตาที่เข้ารอบไปได้ โดยที่โปรแกรมนัดต่อไปยังเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายอยู่นะฮะ ก็มีเช้าวันพุธที่ 20 มกราคม โรม่าจะเจอกับสเปเซีย แล้วก็เช้าวันศุกร์ที่ 22 มกราคม ลาซิโอจะพบกับทางปาม่า และปิดท้ายกันที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศครับ ก็ผลประกบคู่ก็ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ก็จะมีอตาลันตาที่จะรอเจอผู้ชนะระหว่างลาซิโอกับปาม่า นาโปลีรอพบผู้ชนะระหว่างโรม่าและก็สเปเซีย อินเตอร์ที่เข้ารอบไปแล้วจะเจอกับทางเอซีมิลาน แล้วก็ยูเวนตุสจะพบกับทางสปอร์นั่นเอง โดยที่ รอบถัดไปครับ นั่นคือรอบรองชนะเลิศเนี่ยไอ้สองคู่บนครับจะมาเจอกันแล้วก็ 2 คู่ล่างนะฮะ อย่างคู่อินเตอร์กับมิลานเนี่ยใครชนะก็จะมาเจอผู้ชนะระหว่างยูเว่กับสปอร์นั่นเองครับเรียกได้ว่าโอ้โห ทีมใหญ่ๆหลุดเข้ามาเพียบเลยนะฮะสำหรับ Coppa Italia ในปีนี้